สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านปิดท้ายคืนนี้ เรามีสายจากคุณโบที่จะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ให้เราฟังกันนะครับโอ้ยแค่ได้ยินก็ขนลุกละลองมาฟังกันดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะพี่จอร์ด
สวัสดีครับ
ค่ะโบออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเรื่องที่จะเล่าวันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องของโบเอง
อืม
แต่เป็นเรื่องของลุงเบิ้มค่ะ
ครับ
ลุงเบิ้มแกเป็นลุงแท้ๆของโบ เมื่อปีที่แล้วโบกลับไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด บ้านของลุงกับป้าโบอะค่ะอยู่นอกตัวเมืองออกไป ซึ่งบรรยากาศแถวนั้นนะมันเงียบมาก
อื มครับครับ
ค่ะตอนเด็กๆโบเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาคุยกันเขาว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเจ้าที่แรงมาก
อืม
ใครไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าลบหลู่โดนเล่นงานหมดทุกคน
อ๋อก็คือเขาเป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่มานานแล้ว
ค่ะพี่ตอนนั้นพ่อเล่าให้โบฟังว่าไม่มีใครรู้ว่าศาลเนี้ยสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็สร้างโดยใครนะคะ
อืม
รู้แค่ว่ามีมานานมากๆตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าและเจ้าที่อะค่ะก็คือบรรพบุรุษของตระกูลโบเองเป็นเจ้าของที่ตรงนั้น
อืม แล้วคุณลุงไปเจออะไรครับตอนนั้น
เย็นวันหนึ่งค่ะลุงโบแกขับแทรกเตอร์จะไปไถดินในไร่มัน
อืม
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะคะ
ครับ
แต่พอขับไปได้สักพักลุงก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา
อืม
แล้วอยู่ดีๆอ่ะแกก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากแปลงมัน มันเหมือนมีคนแอบดูแกอยู่อ่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็มีเสียงเหมือนคนเอาไม้มาเคาะเคาะแถวแถวคานล้อหน้าค่ะ
โอ้ย
ทั้งนั้นที่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ นอกจากลุงเบิ้มคนเดียวอ่ะพี่
โอ้โฮคุณโบอันนี้น่ากลัว
ใช่ค่ะลุงเบิ้มอ่ะแกขับแทรกเตอร์ไปไฟหน้ารถก็เริ่มติดติดดับดับๆทั้งที่ลุงแกเพิ่งเปลี่ยนไฟใหม่
อุ๊ย อืม
แกก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกก็ขับต่อไปสักพักหนึ่ง
อืม
ทีเนี้ยรถมันก็ดับไปเลยค่ะแล้วอยู่ๆก็มีเสียงหมาหอนขึ้นมา
อา
แต่แถวนั้นน่ะมันไม่มีหมาสักตัวนะพี่แล้วพี่รู้ไหมว่ารถไปดับอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนครับคุณโบ
ไปดับอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าที่เลยพี่แกลองสตาร์ทยังไงอ่ะก็ไม่ติด
อืมครับๆ
ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงโพเพแล้วแกมองไปเห็นเงาคนเดินผ่านไปมาแถวๆแปลงมันแกก็เลยคิดว่าจะเรียกให้เข้ามาช่วย
เออ
แต่พอดูอีกทีแล้วอ่ะแกก็ไม่เห็นใครเลย
อ้อ
ตอนนั้นแกตกใจนะคะแต่ว่าก็ยังมีสติ
อืม
ก็กลัวว่าจะกลับบ้านไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงแกก็เลยลองหันไปยกมือไหว้ขอขมาที่ศาลบรรพบุรุษค่ะบอกศาลไปว่าขอให้ท่านน่ะช่วยคุ้มครองแล้วก็ขอให้รถอะสตาร์ทติดด้วยเถอะ
อืม
อยู่ๆลุงเบิ้มแกก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่หลังคอ
อา
เหมือนมีใครเอามือมาแตะ
โอ้โฮ คุณโบ ขนลุกเลยอะ
ใช่ค่ะ พอลุงแกขอขมาเสร็จนะพี่
อืม
ลองสตาร์ทใหม่รถก็ติดเฉยเลยอ่ะ
เอาจริงดิ คือมันจะเป็นไปได้ยังไงอะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันดับสนิทไปเลยไม่ใช่เหรอ?
ใช่ค่ะดับสนิทจริงๆลุงแกก็เลยขับเลยศาลออกไป
โอ้ อืม
กำลังจะไปที่ไร่เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมากระซิบข้างหูแว่วๆว่าออกไปแบบชัดมากพี่
โอ้
แต่มันมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแน่ๆอะ
โอ้โฮ แล้วทีนี้ลุงทำยังไงต่อครับคุณโบครับ
วันนั้นน่ะลุงรีบขับแทรกเตอร์กลับบ้านไปก่อนเลยค่ะแกขอไปตั้งหลักก่อน
อืม คือฟังแล้วมันหลอนมากเลยคุณโบ อันเนี้ยสมมุตินะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมว่า เจ้าที่บรรพบุรุษเนี่ยท่านอาจจะอยากมาเตือนอะไรบางอย่างกับเราก็ได้
โบก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
โอ้ เจ้าที่แรงมากนะครับเนี่ย
ที่หลอนกว่านั้นนะคะคือสิ่งที่ลุงแกเล่าให้โบฟังว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากคืนนั้น
ครับ
ด้วยความที่แทรกเตอร์มันสตาร์ทไม่ติดแล้ว
อืม
แกก็เลยต้องตามช่างจากศูนย์บริการมาดูให้ที่บ้านใช่ไหมคะ
ครับ
ทีเนี้ยเจอเลยเต็มๆค่ะทั้งช่างกับลุง
โอ้โฮ เจออะไรอะคุณโบ
เจอผีหลอกค่ะพี่
โอ้โฮ
อะไหล่ผีอะนะ
อะไหล่ผี
อ่าคือช่วงนั้นน่ะลุงแกพลาดไปใช้อะไหล่ผีแค่รอบเดียว
อ๋อ อืม
เครื่องอะพังเละเลยใครจะไปคิดว่าแค่เฟืองมันบิ่นแค่ตัวเดียวมันจะพาส่วนอื่นๆพังตามไปได้ขนาดนั้นน่ะ
เออ
แล้วเสียงเคาะคานที่ลุงได้ยินคืนนั้นนะคะมันก็มาจากที่ชุดเฟืองเดือยหมู่บายศรีอะมีปัญหา
อืม
พอเศษเฟืองมันบิ่นมันเลยทำให้มีเสียง
อืม
รถก็เลยดับกลางคันเหมือนโดนเจ้าที่เล่นงาน
อืม โอ้ นั่นไง นั่นไง
ช่างอ่ะบอกกับลุงว่าอะไรรู้ไหมพี่
ว่า
นี่โชคดีมากนะที่รอดมาได้อ่ะ
เออ
น่าจะมีพระดี
เออ
เออพอเปลี่ยนมาใช้อะไหล่คูโบต้าก็ไม่ได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกเลยอะค่ะ
อืม ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เองนะครับคุณโบ แล้วไอ้เสียงกระซิบข้าง ๆ หูอะครับ มันเป็นเรื่องที่อธิบายได้หรือเปล่าคุณโบ
เอออันนั้นโบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอาจจะเป็นเจ้าที่ท่านมาเตือนลุงก็ได้ค่ะ
อืม ฟังแล้วมันหลอนจริง ๆ อะคุณโบ แต่ว่าเราก็ได้ความรู้เรื่องของอะไหล่แทรกเตอร์ไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะพี่ถือว่าเป็นบทเรียนใหญ่ของครอบครัวเราเลยลุงแกเข็ดไปจนตายค่ะแกบอกว่าชาติเนี้ยแกจะไม่ใช้อะไหล่ผีอีกแล้ว
เอาล่ะครับคุณโบ ขอบคุณคุณโบมาก ๆ นะครับที่โทรมาแชร์ประสบการณ์อะไหล่ผีหลอน ๆ ของลุงเบิ้มให้เราฟังกัน อ่ะ จะจบรายการละ ขายของเน้น ๆ ไปเลยแล้วกันเนอะ เจ้าของแทรกเตอร์คูโบต้าทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่ ผมขอบอกเลยนะครับว่าต้องอะไหล่แท้คูโบต้าเท่านั้น มาจัดเลยนะครับ จะไปที่ร้านผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าใกล้บ้าน หรือว่าจะกดสั่งซื้อออนไลน์ที่คูโบต้าสโตร์ก็ได้ คุ้มค่ามั่นใจ ไม่ต้องระแวงว่าจะโดนผีสิงอีกแล้วนะครับ